ปลากินครับผมคันแรกครับ ปลากินครับ ล้มแล้ว ถึงทางเข้าหมายแล้วครับ ครับผมก็มาถึงหมายแล้วครับ พื้นที่จอดรถก็สะดวกสบายครับผม ก็ กว้างเลยครับ ตอนนี้รอป้าครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์ครับ ก็วันนี้ผมจองแพหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวนั่งเรือข้ามฝั่งครับผม แพฝั่งนี้ครับเป็นแพสีชมพูครับก็มี น้านักตกปลาครับก็อยู่กันเต็มทุกแพครับผม ก็นั่งเรือข้ามฝั่งครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา 7:30ครับผม วันนี้อากาศดีครับ ถึงแพแล้วครับ ครับผมก็น้ากาดึกเขากลับแล้วครับ ก็ได้ปลาตะโกกไซส์สวยไปประมาณ 6-7 แต้มครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมช่องน้าติ๊ก Channel ครับ ครับวันนี้ผมก็พานานาและท่านผู้ชมนะครับ มาตกปลาหมายแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็วันนี้ครับ วันนี้ผมมาหมายแพครับผม ก็วันนี้มาหมายเรือนแพฟิชชิ่งครับ ก็อยู่บางไทรครับผม ก็วันนี้เดินทางออกมาจากบ้านนะครับ เดินทางมาจากบ้าน6 โมงเช้านะครับ ก็มาถึงหมายก็ประมาณเกือบๆ7 โมงครับผม ก็วันนี้นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นครับ ก็วันนี้หมายของเราครับ ก็ถือว่าโอเคครับ วันนี้ไม่มีผักตบชวาครับ ก็โล่งครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายวันนี้ครับ ครับผมก็สภาพหมายวันนี้ครับ สภาพหมายวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็วันนี้ผักตบชวา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ส่วนมากก็จะพัดไปทางนู้นครับผม ก็ตอนนี้ผมลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็วันนี้เอาเบ็ดชุดใหญ่มา6คันครับผม ก็ชุดเล็กเอามา4คันครับ ก็ว่าจะเอามาตกปลาม้าครับผม แต่ก็เดี๋ยวทยอยลงครับ ก็วันนี้มี เพื่อนๆนักตกปลาครับ ก็มีอยู่แพ3แพหนึ่งครับผม ก็ไม่รู้ว่าวันนี้นะครับ วันนี้จะมีตัวมีแต้มให้นานาหรือท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ก็สำหรับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นเหยื่อไผ่เขียวครับ ก็เป็นสูตรเดิมที่ผมเคยใช้เป็นประจำครับ ก็สูตรเหยื่อที่ผมใช้นี่ผมเคย ลงไปในคลิปเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นครับผม ก็เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์ครับ สูตรเหยื่อแล้วก็ ตัวเบ็ดที่ใช้ครับ ครับผมก็วันนี้ครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 25 ครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีครับผม ครับผมก็เดี๋ยวผมให้ดูสภาพแพครับ ก็สภาพแพก็ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้มีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนกลางคืนครับ สภาพแพก็ ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามีที่พักด้วยครับ ข้างในแล้วก็มีห้องน้ำครับ เบอร์โทรก็จะเป็นเบอร์โทรแพครับ เหมือนคันแรกมีอาการครับ มาแล้วท่านผู้ชมครับ ก็แต้มแรกเป็นปลาตะโกกครับ ก็ไซส์สวยๆเลยครับผม ครับปลากินครับผม โอ้ มาแล้วท่านผู้ชมครับ เป็นแต้มสองครับผม ก็ตะโกกไซส์ที่สวยนะครับ เยี่ยมครับ ครับผมปลากินครับคันแรกครับ ดึงคันโน้มเลยครับผม ครับท่านผู้ชมครับ ก็แต้มนี้เป็นแต้มที่3ครับผม ก็ตะโกกไซส์ที่สวยเลยครับ พี่จ่าของเราตามมาครับ มากินครับผมคันแรกครับ
กินมัน
มาแล้วครับผม
ตะโกกเทาต้น
โอ้ย มาแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้เป็นตะโกครับ โอ้ไซส์สวยเลยครับผม
ตะโกกเทา
ก็เมื่อเช้าดึงไป4คันครับผมแต่ว่าได้3ครับ ผมคันเล็กหลังแพเหมือนมีอาการครับ
เอามากินเหรอ
เป็นปลาตะโกครับ ไซส์มินิครับผม ก็เดี๋ยว ตัวนี้ครับปล่อยครับผมปล่อยให้โตก่อนครับ ครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงเช้าครับ ก็ตอนนี้ผักตบชวาก็ลอยมาปะปลายครับผม ปลากินครับผม
ดูแล้ว ฮะ โอ้ย
เอ้าโอ้ขวางวะ โอ้ย มาครับเป็นตะโกกไซส์สวยนะครับ มาครับผมก็เป็นตะโกกไซส์สวยนะครับ
ท้องเหลืองเลย
เป็นปลากระมังครับท่านผู้ชมครับ ก็ไซส์สวยๆเลยครับผม ปลากินครับ ล้มแล้วครับ มันจะตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม
เอาอะ
มาแล้วครับผมปลาตะกกไซส์สวยเลยครับ
งาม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  เฮ้ย
หนึ่งคันล้มเลยครับผม
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับไซส์สวยๆเลยครับผม โอ้ มาแล้วครับ
ท้องขาวจนปุ่นฉี่แตกเลยมัน
ตะโกกไซส์ที่สวยเลยครับผม
เอี่ยมจนฉี่แตกเลย
ครับปลากินครับผม
โอ้ยลืมเลยว่ะ เอาออกไหมกัน เอาเหยื่อออกไหมวะ มันบ่ได้ใส่ของถ้วย ตัวนี้บ่ได้ใส่ของถ้วย
มาแล้วครับผม มาแล้วท่านผู้ชมครับอ๋อเป็นตะโกกครับ ไซส์ที่สวยเลยครับผม เอาปลากินครับผมเฮ้ย
อยู่แล้วนะ
โอ้ มาแล้วครับ ไซส์ที่สวยมาอีกแต้มครับผม
มันบ่มาเป็นหมู่มาทีละตัว
<laughs> ไอ้แต้มครับท่านผู้ชมครับ ก็ช่วงบ่ายๆครับปลาเริ่มกินแล้วครับผม ก็ดึงไป2แต้มติดครับ ครับผมก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง42 นาทีครับผม ก็ตอนนี้ปลาเงียบครับ ตอนนี้น้ำเริ่มลงครับ ก็ช่วงก่อนหน้านู้นได้2แต้มครับผม
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
ปลากินครับผม
เงบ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 แล้ว
มาแล้วท่านผู้ชมครับ ก็แต้มนี้ กินห่างครับผมประมาณน่าจะประมาณเกือบ3ชั่วโมงได้ครับผมปลากินครับ
โอ้ลงลงลงตกน้ำ มาแล้วมาแล้วคำแล้ว ครับบ่
โอ้ยสวยงาม
เฮ้ยมันเลิกกันเนี่ย
มาแล้วครับผม มาครับใส่สวยๆมาอีกแต้มครับ นี่ มาครับผม ก็เป็นโกครับผมไซแวน นี่ มาอีกแต้มครับ ปลากินครับคันมุมเลยครับผม มาอีกได้ครับผมตะโกกไซส์สวยๆครับ ครับผมของพี่จ่าของเราครับ กินแล้วครับผม ก็นอนรอเกือบทั้งวันครับ อ้าว
เว้ย
ว่า ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเกือบ4 โมงครับผมบ่าย 3:50
เศร้าเท่าเลย ขนลุกเลยปูเอ้ย
พี่จ่าบอกว่าเดี๋ยวได้เร็วปลาตายครับผม
ปากเดี๋ยวครับ เป็นขั้นนั่น โอ้ยยังวะ บอดซื่อๆนี่โอ้ย ตาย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 
ได้
โอ้กัน
หลุดครับท่านผู้ชมครับ ดึงครั้งแรก
เปล่า ไหลหมด
เมื่อตะกี้ครับประมาณ 1 ชั่วโมงที่แล้วครับ ก็มีผักตบชวาครับรบกวนครับผม ก็เพิ่งจะ วางเบ็ดได้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับ ประมาณชั่วโมงนิดๆครับ
เอ้ย
ก็วันนี้ปลากินห่างครับผม ครับผมก็วันนี้นะครับ ก็วันนี้ ได้เวลากลับแล้วครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงนะครับ ก็เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็ช่วงบ่ายนะครับ ประมาณบ่าย 3 โมง จนมาถึงเกือบ 5 โมงนะครับปลาไม่กินเลยครับผม ก็ผลงานวันนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ได้ปลาตะโกกไซส์สวยๆไปหลายแต้มครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ดูผลงานวันนี้ครับ
โอ้ ได้เยอะอยู่ด้วย
ครับผมผลงานวันนี้ครับ ผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ครับผมผลงานวันนี้ครับ ก็ปลาตะโกกไซส์สวยๆไปหลายแต้มครับผม ก็วันนี้ปลาค่อนข้างกินห่างตัวครับ ปลาจะกินอยู่ประมาณช่วงเช้าครับ ประมาณสัก3 โมงถึง4 โมงครับ แล้วก็เงียบ แล้วก็มากินอีกทีก็ประมาณเที่ยงนะครับ เที่ยงถึงบ่ายโมงครับผม ก็หลังจากนั้นก็ บ่าย2 โมงถึงเกือบๆ5 โมงก็ไม่ได้ตัวเลยครับผม ผลงานก็ประมาณนี้ครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้คงปิดคลิปไปแค่นี้ครับ ก็วันนี้มาหมายเรือนแพครับ ก็ เดี๋ยวพิกัดหมายนะครับ ผมวางไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมครับผม สำหรับวันนี้ผมกับพี่จ่านะครับ ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ จ่าครับผม
สวัสดีครับ
อันนี้หลบเรือใหญ่ก่อนครับผม เรือใหญ่ครับ